สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ สิบ เหรียญกลับหัว ส่วนเขาได้ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ก็เป็นไพ่เหรียญขึ้นมาก็เรื่องการงานอาจจะสำคัญหน่อยนะคะ ในวันนี้การงานการเงินนะคะ ตัวคุณกรกฎเองเนี่ยอาจจะต้องเอ่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า หรือว่ามีเรื่องงานนะคะ ที่จะต้องให้แก้ไขตรงนี้ เรื่องการเงินอาจจะต้องแบบมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ ความสัมพันธ์ก็เลยอาจจะไม่มั่นคงเท่าไหร่ ไม่ได้มีเวลาให้กับคนรักมากนัก การพัฒนาอาจจะช้านะคะ ส่วนตัวเขาได้อัศวินถือเหรียญ ไพ่เขาดีนะคะ อาจจะมีการเดินทางไปทำงานนะคะ หรือว่าเดินทางไปเพื่อรับผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าไปท่องเที่ยวก็ได้ เป็นความสุขใจก็ได้ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขาพร้อมที่จะเดินหน้ากับคุณนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเขา มีพลังงาน New Love นะคะ มี Improving Health ใครที่ยังโสดอยู่ มีโอกาสช่วงนี้มีโอกาสจะได้เจอคนใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาจีบนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ คุณควรที่จะดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็คนรักด้วยสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ก็ดูแลทั้งตัวเองแล้วก็คนที่คุณรักนะ